So fucking good.
So fucking good, that's you. Oh my goodness. I love Bangkok so much.
I love Bangkok so much. Love Bangkok?
I love it.
Whoa, she's too tough.
<laughs> No,
Yes.
it's I just making my hair.
<laughs> Can you do it again? Please.
Why?
Hey, are you stealing people's stuff?
This is no, it's for free. Yeah. It also have discount here.
Uh-huh. What does it say?
We need that. This is like card.
You need that or we need that?
We need that.
You need that.
<laughs> Why not?
Yeah. Take it. It's for free.
But it's I love this song.
It's for free.
This song so much.
Nice.
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Photo Hostel and Photo Cafe นะครับ พอดีวันนี้มีงาน Bangkok Design Week แล้วเราก็มาทำคลิปแรกในชีวิต YouTube กัน แล้ววันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ เราจะยืมตัวดีเจสาวจากรัสเซียขอยืมตัวไปเดทหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้อยู่ในศาลเจ้าโรงเกืองนะครับ คนค่อนข้างเยอะมากเลย เนื่องจากมันยังอยู่ใน
新年快乐！
อะไรนะ What?
新年快乐! This is the Happy New Year in Chinese.
แปลว่า Happy New Year ใน Chinese นะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนอยู่คนก็เลยมาไหว้ค่อนข้างเยอะดูจากข้างหลังได้ ร้อน candle เทียนเยอะมากเลย แสงไฟส่องสง่ามนะครับ Let's go. ไม่ว่าจะเป็นสาวชาติไหนนะครับ ก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกันหมดนะฮะ ทุกสัญชาติ
ใช่ค่ะ
Do you know <laughs> what I'm talking about? <laughs> Want the laughing gas? I wish it's a laughing gas.
I'm just joking.
<laughs> But I'm serious. I'm serious. Yeah.
I mean, I think
คือไม่ยอมฮะ จะต้องเอา
I get high.
ฉากอินสตาแกรมให้ได้ You get high from what?
I get high from this shit.
Wait, let me
No. <laughs>
ไม่ยอมคือตะกี้เดินไม่สวยไม่ยอมยอม You want one more time? There's a lot of people now.
Yeah, we have to
กลัวไม่สวย
now.
โอเค
Oh my goodness.
โหร้านนี้เสื้อผ้าสวยมากนะครับ ต้องมา
No,
ร้านนี้นะฮะสวยมากนะครับ เสื้อผ้ามือสองแนวทหารแนวแบบ adventure นะ บอกเลยว่าต้องมาร้านนี้นะครับ ที่แวร์เฮาส์30จ้า Yeah, it's my style.
I prefer Balenciaga.
Flower in the skeleton.
It's pretty cool.
ตอนนี้เราเดินมาถึงตลาดนะฮะอ๋อ if you rent out the room, yes. โห นี่ตรงหน้าไปรษณีย์กลางนะครับ มีตลาดให้ชาวฮิปสเตอร์อย่างเราเดินนะฮะ เต็มไปด้วยวัยรุ่น Somewhat.
Water.
Yeah, let's go. ไม่ไหวแล้ว สาวๆหิวแล้ว หลังจากที่เดินเล่นถ่ายรูปนะฮะ มาเดินตลาดแล้วก็หิว หลังจากที่เดินมาครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ยังไม่รู้สึกจะเหนื่อย <laughs> แล้วบอกหิวข้าว หลังจากที่พาไปถ่ายอินสตาแกรมจนหมดแรงแล้วนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาเยาวราช เพื่อมาหาอะไรกินนะฮะ
ใช่
Right? Are you hungry?
ใช่ หิวหิวมากมากค่ะ
หิวมากมากค่ะ
อ๋อใช่
No, let's go find something to eat. เดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าว่าเราจะพาอนาตาเซียไปทานข้าวได้ที่ไหน
เออ
แล้วเราก็พาเดินมาถึงเยาวราชแล้ว อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าอย่างเยาวราชเนี่ยก็คือ King of Street Food in Bangkok
Yeah.
<laughs> ไหนๆก็มาแล้ว จะพาสาวๆไปกิน
Let's become a pig.
What?
Let's become a pig.
The pig, so you eat a lot? Let's get fat.
นิดหน่อยค่ะ
โอเค
Enough for
ไหนๆก็มาที่เยาวราชแล้ว คิดว่าจะพาอนาตาเซียไปทานสตรีทฟู้ดที่ได้มิชลินสตาร์ดีกว่า นั่นก็คือก๋วยจั๊บ เราไปดูกันดีกว่า โอ้วันนี้เยาวราชคนค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนก่อนโควิดเลย สุดยอดมาก ในที่สุด มันก็กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงร้านแรกแล้วนะครับ ร้านก๋วยจั๊บนายเอ็ก โหเป็นร้านชื่อดังของที่นี่
Oh my goodness.
คนยังต่อคิวเลยขนาดนี้ช่วงเวลาโควิดนะ เดี๋ยวเดินไปดูร้านก่อน ดูว่าอนาตาเซียอยากกินที่ไหน แล้วเราค่อยไป
I'm gonna die, I think. I'm too hungry now.
ตอนนี้นะครับก็ยืนอยู่รอเข้าแถว You have to stand in line. ตอนนี้กำลังจะได้กินแล้วนะฮะ ในที่สุด <laughs> เอาแต่ดูคิวข้างหลังนะฮะ Look at the queue.
Oh, finally.
ในที่สุดก็ได้กินแล้วนะฮะก๋วยจั๊บนายเอ็กอันเลื่องชื่อ ถ่ายอย่างเดียวเลยไม่กินเลย You should eat first. <laughs> I thought you hungry.
So, what can you say about that? Okay.
ก๋
<laughs>
วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนายเอ็กนะครับ มีรสชาติที่พิเศษเนื่องจากมีความเข้มข้นของพริกไทยค่อนข้างเยอะในซุป เพราะฉะนั้นถ้ามาเยาวราชแล้วไม่รู้จะทานอะไร อยากพาสาวๆไปทานสตรีทฟู้ดก็ลองคิดถึงก๋วยจั๊บนายเอ็กนะครับ หรือไม่ก็นายอ้วนนะฮะสองสาขานี้นะฮะ
Eat, eat. What? Eat, eat. So good.
อร่อยขนาดไหนลองดู อร่อยมากแม่งถึงขนาดต้องยกซด
อร่อยมากมากค่ะ
ตอนนี้นะครับมากินเกี๊ยวซ่าแสนอร่อย คือยังไม่อิ่ม You want to eat more? <laughs> ครับ
But don't tell.
Street food.
สวัสดีค่ะ Welcome to my restaurant.
Real street food คือต้องกินข้างทางแดกแม่งเลยข้างทาง Take video.
It is like cheers.
Cheers. So try.
But it's hot.
Is it? Do you know that you look really good on camera?
I think it's not.
You are. This angle you look so beautiful. อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แม่งอย่างร้อนตัวเขาใหญ่อะตอนนี้อิ่มมากแล้วนะฮะ เริ่มเกี่ยงแล้ว เริ่มไม่กินแล้ว เริ่มส่งให้ผมแล้ว
Eat this.
Why? I thought you hungry. อิ่มแล้วไงโบยแล้วไง
Can you ask her what is there? Because
ไหนพี่ครับ โทษนะครับ สีแดงๆนี่คืออะไรอะครับ อ๋อ Yeah, I know what it is.
you get it?
Yes. ไหนบอกว่าอิ่มแล้วไง พอเจอขนมหวานนั้นก็ต้องเอาอีกใช่ไหมผู้หญิงเนี่ย
Day off, day off, day off, day off. Can relax, relax, relax ค่ะ
Is this good or bad? Yes or no?
Fucking good.
And this one?
It's fucking good. Cheers.
Would like to try? นี่ให้ลองบัวลอยน้ำขิงไป เป็นไงฮะ Which one is better? <laughs> This black sesame. It's good, right? I told you. ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปถึงอนุสาวรีย์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน Okay, let's go.
No what?
Not คลองหลอด Let's go. It's time for party.
I have.
Party time. Woo. All right.
Oh, he's driving sensei me. No. <laughs> So fast. A B C D F U and your mom and your sister and your dog and the whole hard fuck you and your friends and we'll never see you again. I just think it's a song, you know. You don't know this song?
I heard the song. Did you improvise?
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอ่ะ
Стороны чуть поменьше в уголке снизу сзади.
ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ คือถ้าดูร้านกูบาเนี่ย เดินเข้ามาในซอยเนี่ยดู แทบจะไม่มีใครรู้เลยนะว่ามีร้านเหล้า ดีๆอยู่ที่นี่
Silent Hill
Silent Hill เลยเหรอ
เออ ใช่
ไป Let's go.
There can smoke inside?
Yeah. โหเปิดเข้ามานะครับก็
Are you sure it's hard?
Yes. เห็นว่าเขายังไม่เชื่อเลยว่ามีปาร์ตี้ Yeah, actually you <laughs> What's this? Party before party?
Same body.
ตอนนี้เมามากแล้วนะฮะ มาจบที่ข้าวสารได้ไงก็ไม่รู้ เมื่อกี้ไป wine bar ที่กูบาตอนนี้แม่งมาข้าวสารแล้วฮะ
What is left? Wow.
เช่นไหน
You can go hang out together, no problem. But without me, actually, to be honest, I don't like hang around. So, ladies or ladies.
ครับ
ตื่นบอกเขาตื่น
<laughs> พี่กลับบ้านได้แล้ว
พี่กลับบ้านครับ
สุดท้ายนะครับมาลงเอยที่ข้าวสารนะฮะค่อนข้างเมา ทุกคนเมาหมด วันนี้เจอคนจีนเลี้ยงเหล้าเลี้ยงไวน์ด้วยนะ สุดยอดมากเลย มาดื่มแล้วก็แบบได้ดื่มไวน์ฟรี Awesome.